สวัสดีครับกับช่องของ Re-Fav ครับวันนี้ก็ผมค้นพบบางอย่างนะฮะก็คือ ปกติเวลาเราจะต่ออะไรก็แล้วแต่นะเราอยากจะอัดเสียงเข้าโทรศัพท์ เราต้องมีพวก iRig ใช่ไหมนะตอนก่อนผมทำคลิป iRig กับเจ้านี่นะที่เป็น interface ของ Apple นะฮะตัวนี้ที่ผมสั่งมา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้ แล้วก็ iRig ธรรมดาทั่วไปที่มันเป็นตัวแปลงขั้วแบบนี้นะแล้วผมก็เอามีน้องๆหลายคนที่ถามว่าเอ๊ะถ้าผมไม่ใช้ iRig ได้ไหมผมก็เคยบอกไปว่า ถ้าเกิดว่าเราแปลงขั้ว ของตัวนี้ได้อะมีสายที่มัน support อ่ะมันก็ จะสามารถที่ต่อได้ วันนี้ผมก็ค้นเจอแล้ว <laughs> ค้นเจอจากไหนรู้ป่ะ มันเป็นสายที่ผมได้มาจากตัว ตัวไมค์นี่แหละเนี่ยไมค์ไมค์ที่ผมพูดอยู่เนี่ยเป็นของ Saramonic นะฮะนี่ มันเขียนอยู่นะ Saramonic นี่นะ ตัวแต่ว่าขั้วมันมีความแตกต่างกันตรงนี้ฮะเขาให้มาเป็นแบบนี้ เนื่องจากเอ่อ อยู่ๆก็ไปรื้อแล้วก็เอ๊ะมันมีสายนี้เอาไว้ทำไมวะก็ลองหาต่อดู ก็ลองต่ออะไรหลากหลายนะเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าขั้วหนึ่งมันมีสามขีดอีกขั้วหนึ่งมีสองขีดเหมือนขั้วแจ็คหูฟังปกติทั่วไปนี่ ผมจะเอามันมาแทน iRig เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องต่อผ่าน iRig แล้ว สามารถที่จะต่อเข้ากับหางหนูของเนี่ย ของ iPhone ได้เลยนี่ของผมยังเป็น Lightning อยู่นะใครเป็น Type C อยู่ก็ หัวตรงนี้มันก็จะเป็น Type C แค่นั้นเองตัวนี้ก็จะเหมือนกัน นะประมาณนั้นผมก็ลองเสียบดูเฮ้ยเอ้าติดนี่หว่า <laughs> ติดเลยนะติดเลยแบบ ง่ายๆเลยนะโดยที่ไม่ต้องใช้ iRig มาต่อก่อนแล้วนะ iRig เห็นไหม iRig มันก็ยังออกเป็นขั้วที่เป็นกีตาร์เสียบอะไรประมาณนั้นที่เราจะเล่น กับพวกแอปพลิเคชันแต่ถ้าบอกว่าเราจะอัดเสียงเข้ากล้องวิดีโอโดยตรงเลยเนี่ยมันก็อาจจะ ต้องแบบ หาอุปกรณ์อื่นๆมาเสียบใช่ไหมเพื่อให้มันเข้ามาเป็นแจ็ค mono อ่าประมาณนั้นแต่ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจ iRig แล้ว <laughs> ผมก็จะใช้ตัวนี้ ที่ได้มาจากของ Saramonic เนี่ย มันเป็นขั้วแบบนี้นะใครไปหาดูก็ลองไปแปลงของตัวเองแล้วกันนะ ขั้วด้านหนึ่งเป็นสามขีดดำนะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นสองขีดเหมือนหูฟังทั่วไปปกตินะ เราใช้ตัว สามขีดเนี่ยเสียบเข้าตัวแปลงนะฮะนี่ เป็นตัวแปลงของผมเป็น iPhone สิบสองนะฮะเป็นตัวแปลง Lightning อยู่เหมือนเดิม นี่อีกด้านหนึ่ง ก็ไปเสียบกับอะไรก็ได้ที่เราอยากได้สัญญาณเข้ามานั่นเองนะนี่ผมจะหันไปเสียบกับโทรศัพท์นะ ปึ๊บอยู่นี่ให้เห็นภาพนี่นะ เสียบเข้าโทรศัพท์นะ Lightning อันนึงเสียบเข้าโทรศัพท์ไป ปั๊บเรียบร้อย จากนั้นไอ้ปลายสายเนี่ย ผมลองดูว่าจะเสียบถ้าเสียบเข้าลำโพงตัวนู้นอ่ะมันมีช่องหูฟังอ่ะเสียบได้เลยนะฮะแต่ก็ยังว่ามันต้องมีการ control เสียงหน่อยนะฮะอาจจะ แบบว่าเป็นเอ่อมันก็เป็นเสียงของช่องสัญญาณหูฟังนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ยังปรับยากหน่อยเพราะเราต้องตรงนั้นเราไม่ได้ยินเสียงถูกไหมเพราะว่าเราเสียบนั้นมันกลายเป็นว่า มันเหมือนเป็นเสียบช่องหูฟังไปลำโพงมันจะไม่ดังนะผมก็เลยมาเสียบช่องหูฟังของไอ้นี่แทนนะ Audio Interface นะของ Neva Uno เนี่ยแล้วก็นี่ผมใช้ตัวแปลงแบบ ธรรมดาทั่วไปนะฮะจาก หัวเล็กเป็นหัวใหญ่แค่นั้นเองนะจาก สามจุดห้า เป็น หกจุดสามห้า นี่เป็นแบบนี้อ่าจากนั้นก็เสียบเข้าช่องโฟนไปเลยนี่ ปั๊บเรียบร้อย เสียบเข้าช่องโฟนได้แล้วจากนั้น ผมก็จะเปิดกล้องวิดีโอนะฮะ หันไปนี้หน่อย ทีนี้ผมก็จะเล่นอะไรผ่าน เหมือนกันกับที่ผมเล่นปกติแหละแต่ว่าผมต้องต่อผ่าน iRig มาตั้งนานแล้ว <laughs> ทีนี้ผมไม่ต้องต่อผ่าน iRig ก็ได้ ผมใช้ Audio Interface ในการเล่นพวกเอ่อเอฟเฟกต์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วประมาณนั้นนะมันก็เลยทำให้แบบว่าเอ๊ะแบบก็ต่อได้นี่หว่าไม่ต้องผ่าน iRig เลยอ่า สลับขั้วนี้ก่อน อ่า อ่าโอเคนี่นะผมเปิด กล้องวิดีโอแบบนี้นะฮะ เห็นไหม กล้องวิดีโอเดี๋ยวผมจะ ถ่ายหน้าตัวเองแล้วกัน อ่า ถ่ายตอนเล่นแล้วกันนะ อึ๊บโอ้ยมัน ใหญ่เหลือเกิน <coughs> อ่าตอนนี้ไม่เปิดเสียงอะไรเลย นี่นะ เดี๋ยวถ่ายตอนผมเล่นกีตาร์ ตรงนี้ต้องเปิดสัญญาณแบบค่อนข้างนิดนิดเดียวเองนะ volume จากเครื่อง Audio Interface ตอนนี้ผมไม่เปิดเสียงอะไรเลยต้องมีแต่เสียงกีตาร์ ที่เป็นเอ่อ plug-in ที่ผมเล่นอยู่ในคอมพิวเตอร์นะผมกดถ่ายวิดีโอนะ ปึ้งอ่าเงียบเลยไม่มีเสียงตริ้งอะไรทั้งนั้นนะ นี่ อันนี้ผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่ามันเราไม่มีเสียงอะไรอยู่ข้างนอกนะแปลว่ามันเข้านะ อ่ะมาทดสอบกันว่าเข้าแล้วหรือยังนะผมปิดหยุดหยุดการอัดถอดปลั๊กออกปุ๊บนี่ จากนั้นเรามามาดูกันว่ามันมีเสียงหรือไม่ นี่ เสียงผมเล่นไปเมื่อกี้มันเป็นเสียงเอฟเฟกต์ในคอมพิวเตอร์นะ นี่ โอ้ยอาจจะมีเสียงช็อตๆหน่อย ว่าสายมันก็น่าจะยกเยกยกเยก อ๋อ ผมเปิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ มันมีเสียงเพลงอยู่ในนั้นนะฮะ ก็ มีเสียงรบกวนหน่อย แสดงว่าเราไม่ได้ไม่เช็คเสียง อ่า โอเค แต่ว่าเข้าแน่นอน เดี๋ยวเรามาอัดเสียงกันโดยที่เปิดลำโพงรุ่นไปด้วย เพื่อเราจะได้ยินเสียงมอนิเตอร์ออกมานะ อ่า แบบนี้ทดสอบกันไปจะจะ นะฮะ ไม่ต้องใช้ IRIG ใช้หูฟังนี้โหลด เสียบเข้าไป นี่ ไปดูก่อน มันมีอะไรดังอยู่ อ๋อ เสียงคาร์ลซันตาน่า รู้สึกว่าตัวนี้มันจะตั้งไว้แบบไหน อ๋อ อ่ะ เปิดลำโพงเล่นได้เลย อืม ก็หา เสียงของ Audio Interface ของตัวเองแล้วกันว่าดังแค่ไหน อ่า ผมเปิดดังประมาณนี้นะ อ่า อันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อัดเข้าไปนะ โอเค มา เริ่มต้น เดี๋ยวผมจะเปิด backing track ไปพร้อมกัน แล้วก็อัดเสียงเข้าไปนะฮะ ไว้ข้างหลัง อ่ะ ยังไม่ได้เริ่มอัด เดี๋ยวกดอัดเสียงแล้ว มันจะต้องไม่มีเสียงข้างนอกเข้าแล้ว อ่ะ โอเค มา อ่ะโอเคเรียบร้อยนี่ อัดเสียงเข้าไปแล้วนะฮะแล้วก็สามารถมอนิเตอร์เสียงก็คือฟังผ่านลำโพงนู้นได้อ่ะมาฟังเสียงกันดูว่าออกมา เป็นเช่นไร นี่ นี่คือเสียงที่ได้จากโทรศัพท์นะฮะ หันหน้ามาหาผมดีกว่า มันไปโฟกัสอันนู้นอ่ะ นี่จบคือเป็นขั้วแบบนี้นะฮะ อ่ามีสามขีดด้านหนึ่ง แล้วก็มีสองขีดด้านหนึ่งนะฮะเป็นสายนี่ผมสายผมเป็นของ Saramonic ที่แถมมาจากไมโครโฟนนะฮะ ก็เอามาต่อกับตัวแปลงที่เราจะใช้งานหรือไม่ต้องแปลงก็ได้ใครมีช่องเสียบที่จะสามารถเสียบออกจากหูฟังลำโพงหรือจากช่องโฟนอะไรก็ได้นะฮะเสียบไปได้เลยอันนี้ถ้าผมแปลงออกมาผมเพราะว่าเนื่องจากช่อง headphone ของ Audio Interface เนี่ยมันเป็นช่องใหญ่มันเป็นตัวใหญ่นั่นเองนี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะได้คุณภาพเสียงไม่ได้ต่างอะไรกันกับ iRig เลยเนื่องจากอย่างที่บอกว่า iRig มันคือตัวแปลง ขั้วธรรมดาเนี่ยแปลงขั้วมานี่ถ้าเรามีสายแบบนี้ก็จบเหมือนกันสามารถต่อได้แต่ว่าอย่าลืมต้องมีตัวแปลงที่เข้ากับโทรศัพท์อยู่ดีนะฮะหาตัวแปลงเข้ากับโทรศัพท์ได้จะเป็นแบบนี้ไม่มี iRig แล้วต่อตรง ใช้งานได้นะฮะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องอาจจะไปเจอสายอะไรอยู่ที่บ้านแล้วมันมีสายแล้วไม่ต้องไปซื้ออะไรละมันสามารถที่จะเอามาต่อได้นะแบบนี้นะฮะก็ทำ cover ได้เลยนะฮะแล้วไปต่ออย่างอื่นก็ได้จะไปทำใส่พวกมิกเซอร์หรือเป็น multi effect อะไรต่างๆนานาที่ สามารถที่จะต่อพ่วงได้มันโหหลากหลายมากๆเลยอะแต่ตอนนี้ถ้าบอกว่าผมเล่นผมชอบเล่นแบบนี้แหละไลฟ์สดหรือว่าอะไรผมก็จะเล่นผ่าน Audio Interface เนื่องจากเราจะใช้เอฟเฟกต์ในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะเป็นพวก Neural ดี เอส พี อะไรเงี้ยแล้วก็เปิด backing track เล่นไปด้วยประมาณนั้นหรือบางทีร้องคาราโอเกะอะไรอัดเข้าไปได้เลย นะโดยที่ไม่ต้องมี iRig ก็ได้นะ iRig มันทำมาหลอกเราเนี่ยมันเป็นแค่สายเนี่ย <laughs> ถ้ามีสายขั้วแบบนี้ก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้เหมือนกันนะฮะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ใครมีสายก็อย่าลืมไปลองเสียบของตัวเองดูแล้วกันไปละ